Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ ผมโย Dr.Bike ครับ
สวัสดีครับผมลุงเอกจาก Dr.Bike นะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับทาง Dr.Bike เองมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จากทาง OYABUN
ครับผม
มานำเสนอนะครับเป็นกรองน้ำมันเครื่องเป็นตัวไหนครับเฮีย
โอเค วันนี้เราก็จะมีกรองตัว333นะครับผมครับ
ครับผม
เพื่อมาตอบโจทย์ กับลูกค้านะครับผม มันจะสั้นขึ้นไปเกือบเซนนะครับผมครับครับผม
เกือบเสร็จเลยเหรอครับโอเคที่เราทำมาสั้นกว่าเบอร์03นะครับเหตุผลง่ายๆเลยก็ครับเบอร์33เนี่ยที่มีความเตี้ยเพื่อสำหรับในการสวิตช์นะครับ
ครับผม
สำหรับรถที่ใส่ท่อแต่งมานะครับหรือจะเป็นรถรุ่นของ
โอ้โห
แทรม
โอ้โหครับผม
นะครับ ทุกรุ่นเลยทีแม็กแล้วก็ Honda ทุกรุ่นเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากเพื่อการสวิตช์
ใช่ใช่ที่แม็กด้วยใช่ใช่ใช่ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ไม่งั้นนะเฮียใส่ท่อแต่งมาเวลาเบอร์03เนี่ย
ครับผม
มันจะติดท่อ
ใช่ใช่มัน คือถ้ามันมีใส่ตัวนี้เข้าไปก็ตอบโจทย์นะ มันจะได้ไม่ติดไม่อะไร แล้วก็ตอบโจทย์สายซิ่งด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ครับมันถ้าเราคิดเอานะเราถ่ายมันทุกครั้งเนี่ยต้องถอดท่อถอดไฟลิ่งโหยุ่งยากมากเลย
ครับ ยาวเลยยาวเลย
นะครับยาวเลยแนะนำเป็นเบอร์33พึ่งมันเตี้ยแล้วก็มีระยะในการถอด
ครับผม ใช่
ออกได้ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นครับผม
สวิตช์ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นนะครับผม
ครับผม ครับผม แต่
โอเคแล้วก็นอกจากนี้เฮียยังมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมครับ
ก็จริงๆที่สำคัญ ภายใน ตรง333ตัวนี้นะครับผม ข้างใน material ที่เราใช้อยู่เหมือนกับตัว 03 นะครับผมครับผมแล้วก็ที่สำคัญในทุกๆกล่องนะฮะเราจะมีแผ่น
ครับผม
สติกเกอร์ next service นะครับผมเพื่อเตือนความทรงจำนะครับผมว่าถ่ายแล้วมันเครื่องเวลาไหนระยะไหนนะครับผม
ถ่ายทีเมื่อไหร่นั่นเอง
ครับ ใช่ครับผม
ง่ายๆเลยนะครับผม อันนี้ก็มีอะไรฝากถึงผู้ชมตอนท้ายหน่อย
ก็โอเคก็สามารถติดต่อที่บริษัท Dr.Bike นะครับหรือตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับผมครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมทิ้งคอนแทคไว้ด้านล่างนี้นะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ